อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สีเขียว สีแห่งความรื่นรมร่ำรวยเย็นตาเย็นใจค่ะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 26,500 บาท แหวนหยกล้อมเพชรนะคะ เป็นหยกที่สวยมากๆด้วย ขอเน้นย้ำเลยว่าหยกสวยนะคะ แล้วก็มาพร้อมใบรับประกันว่าเป็นหยกแท้เจไดนะคะ หยกเจไดหมายถึงหยกที่ไม่ผ่านการทำสีนะคะ ไม่ใส่สี หยกสวยมากค่ะ ชิ้นนี้น้ำหนักชั่งรวม 5.5 กรัม แล้วก็เปอร์เซ็นต์ทองพิเศษด้วยนะคะ 82% เลยเป็นทองสุกนะคะ 82% เลยค่ะ แสดงว่าน่าจะเป็นงานสั่งทำค่ะ ไซส์แหวน 53 เพชรแท้เหลี่ยมเกสรทั้งหมดนะคะ 68 ตังค่ะ โดยประมาณค่ะ อันนี้น่าจะเป็นมือหนึ่งด้วย คุณดูหยกค่ะ เขียวสวยเขียวเหนียวซับ แล้วก็เป็นทรงนูน รับซับเลยนะคะ เพิ่มพูน สวยมาก เพชรก็สวย เพชรก็สวยนะคะ สวยเลย แล้วเรามาลองเช็ดนิดหนึ่ง ผ้านี้จะไม่ใช่ผ้าเคมี อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผ้าเช็ดเพชรเช็ดพลอย ไม่มีเคมี เพราะฉะนั้นเวลาคุณใช้งานไม่ต้องกลัวว่าจะแพ้นะคะ เพราะว่าผ้าเคมีเนี่ยมีสิทธิ์แพ้ได้นะ นาคนหนึ่งนะแพ้นะคะ ผ้าเคมี เช็ดเช็ดไป ผิวที่นิ้วอะค่ะ ก็มีเกิดปฏิกิริยาเกิดแผลเกิดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดวัดโอบหน้านิ้วแบบนี้ ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่แหละ คือไม่ได้ว่าใหญ่มาก แต่ว่ามีเนื้อนะคะ เห็นไหม เพชรสวย เพชรรวมทั้งหมด 68 ตังค์ ตรงนี้ตกเม็ดละประมาณ 4 ตังค์โดยประมาณนะ ใช้คำว่าโดยประมาณ เพชรสวยมากๆ เราลองใส่กันดูนะคะ ไซส์ 53 เขียวสวยด้วย เขียวสวยเลย นี่ค่ะ มองไกลๆได้เลย เป็นเนื้อนะ วงนี้เป็นเนื้อเป็นหนัง แล้วก็เนี่ยค่ะ Natural Jadeite ก็คือหยกแท้ แล้วก็ตรงนี้ไม่ผ่านการทำสี คือไทเจ เจไดนั่นเอง วงนี้นะคะ อยู่ในตัวเรือนอะไรต่างๆ รูปแบบ แล้วก็เป็นสีเขียว สวยมากค่ะ ท่านใดชอบงานพรีเมียมนะคะ พิจารณาวงนี้ได้เลย นี่ใครจะใส่ติดนิ้วนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ เป็นแหวนที่สวยมาก เพชรสวยนะคะ เพชรสวยแล้วก็ใส่ติดนิ้วได้ด้วย มาในราคาเพียง 13,500 บาท ตัวเรือนเป็นทองขาว 75% น้ำหนักชั่งรวม 2.64 กรัม ไซส์แหวน 53.5 เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ 3 ตัง 16 เม็ด ทั้งหมดรวมแล้ว 48 ตังโดยประมาณ น้ำโดยประมาณก็คือ 97 ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะจั๊วะจั๊วะ แล้วก็สวย แหวนวงนี้น่าจะเป็นงานแบรนด์ด้วย น่าจะเป็นแบรนด์นอกนะคะ เพราะว่าเขาตอกชื่อ AN แต่ว่าการตอกชื่อกับตอกชื่อของคนนี่ไม่เหมือนกันนะ ตอกชื่อแบรนด์กับตอกชื่อคนอะไม่เหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นการตอกชื่อแบรนด์ค่ะ สวยมาก เพชรสวยมากๆนะคะ เพชรสวยมาก คุณดูเองก็น่าจะดูออกนะ เพราะว่าเราผ่านการดูมาเป็นร้อยร้อยพันพันชิ้นแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็นะก็ซูมให้คุณดูด้วยว่าเนี่ยเขาเรียกเหลี่ยมเกสรแบบนี้นะคะ ก็จะมี 56 ถึง 58 เหลี่ยมสำหรับคำว่าเกสรนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก ใส่ติดนิ้วได้นะคะ ใส่ติดนิ้วได้เลย นี่จะมีตอก 750 แล้วก็จะมีตอกแบรนด์นะคะ สวยมากๆ ใส่ติดนิ้วได้ ใครที่ต้องการแหวนใส่ติดนิ้วได้ที่แล้วเบื่อปอกมีด ก็อยากได้แหวนอะไรที่ดูแล้วหวานๆ เป็นลายเปียลายเกลียวแบบนี้ วงนี้เป็นคำตอบของหัวใจเลย นี่เป็นแหวนนาคราคาเก่า ราคาเมื่อปีที่แล้วนู้นเลยนะคะ เพราะว่าไปเจอมาอีกหนึ่งวงนะ อยู่ในมุมของกระเป๋า เพิ่งจะเห็นนะคะ ก็ใครที่มีกำไลหัวบัวหรือหัวกลม หัวกลมดีกว่า ใครที่มีกำไลหัวกลมสามารถรัดแหวนวงนี้ไปใส่เข้าคู่กันก็จะน่ารักนะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีกำไลหัวกลม กำไลนาคนะคะ ก็บอกกันมาได้เลย เราเริ่มต้นด้วยแหวนวงนี้ก่อนนะคะ ชิ้นนี้ราคาเก่าเพียง 2,990 บาท ชิ้นนี้มือหนึ่งนะคะ นาค 40% น้ำหนัก 1.88 กรัม ไซส์แหวน 57 น่ารักน่ารัก ก้านหลอด ลองใส่ดู นี่ น่ารักแบบนี้เลย ตรงนี้ก็ไม่ได้ว่าเล็กจิ๋วกำลังน่ารักนะคะ กำลังน่ารักมีประมาณครึ่งเซน ลูกบอลนะคะ ลูกบอลวงนี้ประมาณครึ่งเซนท่านใดชอบทักได้เลยค่ะ แหวนเพชรหัวใจค่ะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 12,500 บาท ตัวเรือนเป็นทองขาว 75% น้ำหนักชั่งรวม 2.79 กรัม ไซส์แหวน 51.5 เพชรแท้เหลี่ยมเกสรตรงกลางเม็ดละประมาณ 12 ตังโดยประมาณ แล้วก็บริวารเม็ดละประมาณ ครึ่งตังนะคะ ทั้งหมด 17 เม็ด รวมทั้งหมดนี้ประมาณ 18 ตังน้ำโดยประมาณ 97 ขาวมากๆ ขาวมากๆ ขาวมาก คุณดูเพชรค่ะ คุณดูยอดเพชรนะคะ แล้วก็บริวารความขาวนี่โอ้โห ขาวสวยใสไฟดี มากๆเลย แล้วก็ชิ้นนี้น่าจะเป็นงานโมเดิร์นนะคะ เพราะว่ากระเป๋าตรงกลางเนี่ยจะมีการตัดลายด้วย เพิ่มความวาวเข้าไปอีก double วาวเลยนะคะ double วาวเลย ไฟดีสุดๆ วิ้งวิ้งแววแวว 7 มิลโดยประมาณหน้ากว้างสูงสุดนะคะ แล้วก็วัดตรงกลางนี้โดยประมาณก็คือ 6 มิล ตัวเรือนสวยงามสะอาด ทุกอย่างดีงาม ผ่านเลยวงนี้ ได้เข้ารอบนะคะ ได้ไปต่อ ท่านใดชอบ ทักได้เลย สวยมากนะ เพชรสวยมากๆค่ะ เห็นไหม ไฟดีมาก ใกล้ๆได้เลย ขาวจั๊วะ ทักได้เลยนะคะ แหวนกลกุ้ง ต่อไปแหวนกลเนี่ยจะเป็นตำนานแห่งงานฝีมือของช่างจันนะคะ ช่างจันทบุรีที่มีเสียงเลื่องลือไกลระดับโลก บ้านเรางานฝีมือไปไกลระดับโลกนะคะ ก็จะมีแค่2ตระกูลช่างเท่านั้นที่สามารถผลิตแหวนกลออกมาได้ อันนี้ยังเป็นความลับของตระกูลต่อตระกูลกันอยู่ เขาจะไม่ส่งมอบวิชานี้ให้กับคนนอกเลยค่ะ แล้วก็ช่างที่ฝีมือเก่านะคะ ตอนนี้ก็จากไปแล้วด้วย อันนี้ชาวจันทบุรีรู้ดีแล้วก็เคยโทรมาคุยกันด้วยนะคะ ท่านใดที่ชอบงานฝีมือระดับแบบนี้นะคะ ระดับแบบ ยากมาก ใช้จิตวิญญาณสูง ใช้ประสบการณ์จิตวิญญาณแล้วก็ฝีมือระดับแบบโอ้โห คือเนียนมากอะ งานเนียนมากๆนะคะ ฝรั่งร้องว้าวอ่ะ สานทองได้อ่ะคิดดูนะคะเนี่ยค่ะเป็นการสานทอง ด้านล่าง อันนี้คือตัว1 2 3 4กี่แถว1 2 3 4ลวดทอง4ลวดสานกัน นะคะ และแหวนกลลายกุ้งนี่หายากด้วย พลอยก็จะเป็นทับทิมก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อยผ่านกาลเวลานะคะเดี๋ยวจะซูมให้ดูว่า อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นิดหนึ่ง ถ้า ไม่บอกหรือมองด้วยตาเปล่ามองไม่ออกนะคะ แต่ว่านาเห็นแล้วนาก็ต้องแจ้งจ้ะ ชอบข้อเด่นรับข้อด้อยได้ก็พิจารณาได้เลยคุณดูงานละเอียดมากๆมีการกรีดลายตามหาง ตามหนวด สวยมาก แล้วงาน ลื่นงานเนี้ยบเลยนะคะ สวยจริงๆชิ้นนี้ มาในราคาเพียง 15,500 บาท เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้เป็นทองสุกด้วย 91% นะคะ 21K หรือเรียกว่า 91% ยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ 91 ทองสุกเลยนะ ตามแบบฉบับงานโบราณตามตำราเลย น้ำหนักชั่งรวม 5.7 กรัมไซส์แหวน 51 52 51 ใส่ได้ 52 ใส่ได้เพราะว่าก้านแหวนมีความกว้างค่ะ แหวนที่ มีเขาเรียกอะไรล่ะสิ่งมีชีวิตที่เป็นกุ้งหอยปูปลาต่างๆนะคะเขาถือว่า เป็นแหวนแห่งความร่ำรวยค่ะอุดมสมบูรณ์ท่านใดชอบทักได้เลยค่ะกลกุ้งหายากมากๆค่ะ